สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ ไปทำธุระในเมืองครับ แว้นแว้นมากับน้องแพรว แวะกินก๋วยเตี๋ยวโคขุนโพนยางคำทุกคน แล้วก็มีลาบ มีก้อย มีต้มด้วย นี่ฮะ ร้านน่านั่งมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคขุนครับ ร้านอยู่ตรงพังขว้างเหนือครับทุกคน โอ้แต่แซ่บแท้นี่ตับหวานนะครับ
จ้ะตับหวานลูก
ตับหวานเนื้อเหรอครับ
ใช่ลูกมีแต่เนื้อบ้านแม่
อ่า เป็นเนื้อโคขุนนะทุกคน
นะคะอร่อยนะคะ
อืม นี่ฮะ เนื้อเนื้อส้มเนื้อ เมนูเนื้อล้วนๆครับ
มีไก่ย่างด้วยเด้อ
ไก่ย่างกำลังก่อไฟครับผม
สุกแล้วก็มี
<laughs> เออ ธุรกิจครอบครัวแน่เลย นี่ครับ เราแว้นกันมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรา โอ้ มีผักปลูกผักไว้เองด้วยทุกคน ธรรมชาติมาก ดูดิ ผักชี ขึ้นช่าย ร้อนไหม
ไม่หรอก
สายแว้น เพิ่มความดำ ดำ ดำแล้วดำอีกครับ สวัสดีทุกคน ดำแล้วดำอีก ดำดีสีไม่ตก ดำไฟ <laughs> โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมาก ยี่สิบห้าบาทใช่ไหม ป้ายราคาเนาะ น่ากินมาก โอ้โห ช่วงนี้ครับ งดโค้กครับ กินน้ำแดงโซดา <laughs> น่ากินจังเลยของน้องแพรว ของตูนรอก้อยคั่วครับ ก้อยคั่ว เนื้อโคขุน ขุน เนื้อโคขุนพลยังครับ ขุนขุนขุนอยู่เนี่ย ร้านสาจ้านเนาะ จะแซ่บ เพิ่มความดำครับ จริงๆว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่อยู่ก็นึกอยากกินข้าวเหนียวทุกคน ก็เลยจัดข้าวเหนียว มาแล้วชาเขียวหวานน้อย
ขอบคุณค่ะ
ชาเขียวหวานน้อย น้องแพรวก็กินหวานน้อยครับ ตอนนี้น้องแพรวเขากำลังซุ่มอยู่ทุกคน ซุ่ม ทดลองกำลังทดลองกำลังทดลองไอ้นี่อยู่ ผลิตภัณฑ์ น้องแพรวจะมีผลิตภัณฑ์นำเสนอ กำลังทดลองใช้อยู่ว่ามันได้ผลดีแค่ไหน ซุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาบอกถ้าเกิดมันได้ผลดี
หวาน
อะไรอ่ะ
น้ำตาล
<laughs>
ดมตรงนี้ให้หน่อยเหม็นไหม
หืม อืม
เหม็นไหม
อืม
มันเป็นน้ำตาล
ไม่เหม็น อยากให้หอมก็บอกมาเถอะ หืม
ให้ดมดู
ก็นั่นแหละก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเงี้ยอร่อยนะกึดๆอ่ะแต่ไม่เป็นน้ำตกอ่ะ ต้องสั่ง ปรุงจนกว่ารสชาติจะพอใจครับ ว้าของคุณมาแล้ว นี่ครับ กำลังมากำลังมา นี่ ขอลูกโดดด้วยนะครับ ปิว <laughs> ขอลูกโดดด้วย ลูกโดดคุณชอบลูกโดด นี่ สุกหน่อยเดี๋ยวเออให้มันเห็น เห็นนำกัน มามาเต็งซิม ใส่ผ้าคีริ้วด้วย แบบสุก จริงๆคั่วก็ต้องใส่เลือดเนาะ ใส่เลือดแล้วไปคั่วเนาะ รสชาติดีทุกคน อืม นุ่ม เนื้อโคขุนมันนุ่มมาก ออเดอร์ยังรับอยู่นะครับเนื้อโคขุนหมูแดดเดียว ขอบคุณครับ ค่อยมีแห้งหน่อย อ่ะเมื่อคืนเราไปแจกข้าวกันทุกคน กำลังกินข้าวกัน เดี๋ยวคุณยายก็เฉยเลยคุณยายก็ชวนกินข้าว ห่างหาน้องแพรก็แซ่บใหญ่เลย ใช่ไหม แซ่บปริปู ไก่เห็ดอะไรซุปอะไรนะตัวเอง ดอกอะไรอะ
ติ้ว
ดอกติ้ว ดอกซากุระ ลองชิมดิ อร่อยผ้าคีริ้วเนี่ยปกติไม่ค่อยกินผ้าคีริ้วนะแต่น้องแพรวกินแล้วมันอร่อยดีอะ อร่อย มันจืดๆ อืม อร่อย original อืม อันนี้แดงกินไหมเนี่ยมันหืนๆอ่ะ
ผักเสี้ยนเอ้ยไม่ใช่
ฮะ ประการหืน
อะไรประกัน
อร่อยไหม อร่อย หืนหืน หืนจริงทุกคน ใจลูกโดด
อืม
อืมอืม
มะละกอ
อืมก็ปลูกผักสวนครัวเลยนะนี่เราเห็นพริกแล้ว รักพริกไม่พอไปเด็ดที่ต้นได้สบายเลยนะ นี่เราเขาต้องเด็ดพริกนี่แน่เลยไปหายอ่ะนะปลูกผักสวนครัวเองทุกคน มันต้นสะเดาดอกขึ้นนะเจ๊เห็นไหม ต้นเล็กก็ดอกขึ้นอ่ะ
ไม่ใช่อะไร
อะไรอ่ะ
มะกอกหรือเปล่า
เหรอ ปลูกผักสวนครัวใช้ได้เลยเขาคุณชอบไง ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดตูนทำบ้านตูนนะ ผักสวนครัวมีแน่นอนทุกอย่าง ตูนจะปลูกไว้ไอ้ที่ตูนชอบกินอ่ะ อืม ผมกินได้ก่อน หาตังค์ก่อนทุกคน
ที่รักต้องเอาลูก อันใหญ่ๆนะ
อะไรอ่ะ
ปั้นใหญ่หน่อยไหม
เออต้มปั้นข้าวเหนียวแบบติดแบบไว้ติดติดกับข้าวเลย
อืม
สอนแน่สอนแน่
ปั้นอันน้อยๆมันไม่อร่อย ต้องทำยังไง
สอนวิธีจ้ำเอาข้าวมาติดข้าวเหนียวเยอะๆหน่อย
จะเอาเอาแค่เนี้ย สดชื่น
ใช้กระเบื้องเนี่ย กระเบื้องอ่ะ เนี่ยทุกคนเนี่ยคุณก็อยากได้อย่างนี้นะบ้านน่ะแต่ว่าไม่ได้เอาหลังใหญ่เท่านี้ไม่ได้เอากระจกแบบเขานะแต่ชอบแบบระเบียงเนาะ แต่มันราคาสูงน่าดูเนาะเต็งเนาะ ทำระเบียงไว้ด่านฟ้าเนี่ย บ้านตูนนะมันเหมาะกับการแล้วนั่นทำระเบียงไว้ข้างบนนะที่รักเนาะ ไว้ทำคลิปอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเนาะ เวลามี เอฟ ซี มาเที่ยวหาก็จวดจ้าดฟาดบึ้มกันอยู่ข้างบน เมื่อวานดีใจครับดีใจที่พี่แก้วกับพี่เอแวะมาหามาไม่นานครับประมาณชั่วโมงนึงได้เนาะ เพราะแกมาก็เกือบมืดแล้วอะ ยังดีใจครับยินดีต้อนรับทุกคนครับผมใครอยากแวะมาหาตูนยินดีต้อนรับทุกคน ตูนก็ไม่ได้มีเวลาอะไร เท่าไหร่เลยก็เลยไม่ได้ทำอะไรแล้วพี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแป๊บเดียว ช่วงนี้ก็ได้ทำคลิปแจกบ่อย ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเยอะครับ อยากให้ทำบุญให้ตูนเป็นสะพานบุญให้น้อยน้อยคนมากนะที่ว่าจะโชคดีที่ว่าได้เป็นสะพานบุญเนาะ จริงนะมันเรื่องเป็นสะพานบุญนี่มันจริงๆนะตัวเองเนาะ อืมแล้วก็เราก็รู้สึกโชคดีที่ว่าพี่เขาให้เราเป็นสะพานบุญให้อะไรอย่างเงี้ย
ฉันกินนิดเดียวเอง
มัวแต่ฝอยลมเข้าท้องอิ่ม
ใส่ได้
จริงๆเราจะพูดขอบคุณครับทุกคน อุดหนุน ไม่ให้ตัวเป็นสะพานบุญไปแจกมีความสุข ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างครับ จริงๆแล้วต้องมีกล้อง GoPro ตัวหนึ่งเอาไว้ติดหัวเวลาเราได้ถ่ายต่อเนื่อง